สวัสดีค่ะ เด็กๆ ตื่นกันหรือยังเอ่ย มาพบกับคุณครูต๋อมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาล2นะคะ ตื่นกันหรือยังเด็กๆถ้าตื่นแล้วเช้านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืม เด็กๆทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จแล้วทานข้าวนะคะ ถ้าเสร็จแล้วถ้าเด็กๆพร้อมนะคะ ก็ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆหยิบ แบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ แบบฝึกหัดStandard ABC เล่มที่1นะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเด็กๆเปิดที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมา อ่าน ตัวอักษร A ถึง Z พร้อมกัน ที่เด็กพร้อมแล้วพูดตามครูตอมเลยเหมือนเดิม ตัวอักษรตัว A พิมพ์ใหญ่แบบนี้เห็นไหมคะ สีแดงแบบนี้คือ ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ถ้าเป็นตัวสีดำที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้คือตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว พูดตามพร้อมกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เด็กๆพอจะจำได้แล้วตัวอักษร A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะไหนใครตอบได้บ้างเอ่ย มีทั้งหมด 26 ตัวนั่นเอง คราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ในแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้ เขามีคำศัพท์ ให้เราคำไหนกันบ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะมาดูที่ภาพแรก ภาพนี้เด็กๆหลายคนพอจะจำได้ใช่ไหมคะ หลายคนก็รู้แล้ว คนผู้ชายภาษาอังกฤษก็คือ อะไรคะ man คนผู้ชาย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเด็กๆมาดูนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว M พิมพ์ ใหญ่ เห็นไหมคะ เห็น M พิมพ์ใหญ่เดี๋ยวเราจะมาพูดพร้อมกันนะคะ M man คนผู้ชาย M man คนผู้ชายเดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันนะคะ M A N man คนผู้ชาย คราวนี้เรามาดูที่ตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง ตัวเนี้ยเห็นไหมคะ ตัวอักษรตัว M สีแดงนี้คือตัว M พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆพูดตามอีกครั้งหนึ่ง M man คนผู้ชาย M A N man คนผู้ชาย ต่อไปค่ะคำศัพท์ที่สอง ภาพนี้ก็คือรถตู้ดูตัวอักษรตัวแรกที่ขึ้นต้นนะคะรถตู้ก็คือตัว V ตัวนี้คือ V พิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะพูดตามคุณตอมค่ะ V van รถตู้ V A N van รถตู้คราวนี้มาดูที่ตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง เห็นตัวพิมพ์เล็กไหมคะพูดพร้อมกันเลยค่ะ V van รถตู้ เดี๋ยวเรามาสะกดนะคะ V A N van รถตู้ ต่อไปค่ะ อันนี้คือภาพ พัดลม ดู พัดลมภาษาอังกฤษว่าไง หลายคนเก่งมาก หลายคนรู้แล้ว ตัวนี้คือตัว F พิมพ์ใหญ่ เห็น F พิมพ์ใหญ่ไหมคะเด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะ F fan พัดลม F A N fan พัดลม คราวนี้เรามาดูที่ตัวพิมพ์เล็กกันบ้างตัวนี้จะเป็นตัว F พิมพ์เล็ก นะคะพูดตาม F fan พัดลม เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกัน F A N fan พัดลม เด็กๆเราเมื่อกี้เราอ่านคำศัพท์ไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด3คำใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาดู งานที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดไป ที่หน้า7แบบฝึกหัดที่หน้า7เด็กๆเปิดหรือยัง พร้อมกันหรือยัง เปิดหรือยังคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ งานที่หน้า7นะคะ เด็กๆจะเห็นภาพแวนรถตู้เห็นไหมคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าคำสั่งของงาน ในแบบฝึกหัดหน้าที่7เขาให้ทำอะไรนะคะ เด็กๆดูเขาบอกว่าให้โยงเส้นจากภาพไปยังตัวอักษรที่ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้คำศัพท์เราได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะจำกันได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้ที่เราได้อ่านเราได้สะกดกันไปแล้วภาพแรกก็คือ man ใช่ไหมคะ man คนผู้ชายภาษาอังกฤษก็คือ อะไรเอ่ยเด็กๆทราบไหมM A N man คนผู้ชาย เด็กๆก็โยงภาพคนผู้ชายไปหาคำว่า man ต่อไปมาดูภาพที่สองภาพนี้ก็คือ รถตู้เห็นไหมคะเด็กๆภาษาอังกฤษรถตู้ก็คือ V A N van รถตู้ เด็กๆก็โยงไปหารถตู้เลย และภาพสุดท้ายคือภาพ พัดลม พัดลมภาษาอังกฤษก็คือ F A N fan พัดลมเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพของร่างกายนะคะ รักษาความสะอาดของร่างกายด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกไปข้างนอก ตอนนี้เป็นช่วงโควิดเด็กๆอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย และพบกันใหม่นะคะ คุณครูลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ